กิดฉันเป็นรอยดำถ้าเกิดฉันเป็นรอยแดงหรือหน้าฉันเป็นหลุมสิวต้องเลเซอร์ยังไง มันไม่มีความรู้สึกใด ๆ เลยเว้ยร้อนเหมือนแบบโดนตบหน้าประมาณพันทีความรู้สึกงั้นแบบ HIFU Thermage Ulthera เมื่อคืนไปถามหมอมาเลยว่าเฮ้ยมันแตกต่างยังไงฉันงงไปหมดแล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel chopluem วันนี้นะคะมันเป็นคลิปที่ทุกคนหลายคนรอคอยนะคะ คือปื้มอะสร้าง Q&A ใน Instagram ของปื้มว่า เฮ้ยถ้าปื้มทำคลิปเลเซอร์แต่ละตัวแตกต่างกันยังไง ทุกคนจะสนใจกันไหม แล้วปัญหาของเพื่อนๆทางบ้านอะมีอะไรยังไงบ้าง ปื้มก็เลยรวบรวมปัญหาของทุกคนทั้งหมดนะคะ แล้วก็คิดว่ามันจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์ เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าหลายคนอาจจะยังงงว่าเฮ้ยถ้าเกิดฉันเป็นรอยดำถ้าเกิดฉันเป็นรอยแดงหรือหน้าฉันเป็นหลุมสิวต้องเลเซอร์ยังไง ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยปื้มก็ได้ไปถามคุณหมอนะคะ แล้วก็แบบ จด เธอเข้าใจโพยใช่ไหมว่าฉันต้องแบบมีการจดก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะ หลายคนคงสงสัยปื้มขอพูดก่อนว่าเลเซอร์คืออะไรเลเซอร์นะคะก็คือแสงซึ่งแสงเนี้ยเหมือนประกอบไปด้วยเลขทุกคนมีเลขหลากหลายเลขมากตั้งแต่1ถึงพันหรือว่าเลขหลากหลายอย่าง แต่ปื้มจะยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น1ถึง10ใช่ปะเลข1ถึง10 สมมติเลข1เลเซอร์แสงเลข1แก้ปัญหาเรื่องรอยดำได้ดี สมมติเลข3แก้ปัญหาเรื่องรอยแดงให้ดี หน้าเราเปรียบเสมือนเป็นหญ้าเข้าใจปะเป็นพื้นหญ้า ซึ่งหญ้าเนี่ยมีหินหลากหลายสีมาก สมมติหินสีดำหินสีแดงหินสีเหลืองหินสีเขียวนึกออกปะสมมติใช้เลเซอร์หมายเลขหนึ่งที่กำจัดรอยดำเขาก็จะหยิบหินก้อนสีดำออกจากหญ้า หินทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่แค่หยิบก้อนนั้นออกไป เห็นป้าว่าเลเซอร์ค่อนข้าง specific มากๆ ในการที่จะแก้ปัญหาให้ตรงจุด หลายคนใช่ป้าวาดฝันว่าอยากมีผิวที่ดี ปื้มขอเปรียบเทียบสั้นๆ ง่ายๆให้ฟังก่อน การที่มีผิวที่ดีอ่ะมันคือทุกๆชั้นของผิวมันต้องดี เปรียบเทียบง่ายๆ ผิวเราก็เหมือนบ้าน ซึ่งบ้านเนี่ยก็ต้องมีอะไรบ้าง มีทาสีบ้านให้สวย มีผนัง มีเสาเข็ม มีพื้นถูกไหมคะ แต่การที่เราทาครีมทุกวันนี้มันคือการที่เราทาสีบ้านให้สวย การทาสีบ้านก็คือมันคือรอบนอก มันคือผิวชั้นบน แต่เลเซอร์เนี่ยเขาจะมาถึงเรื่องของการแบบซ่อมผนังของบ้านใด ๆ แต่ถ้าเกิดเราอยากแบบเฮ้ย ฉันแก่ตัวแล้วฉันจะต้องแบบเศร้าเสาเข็มอ่ะ อันนี้ก็ต้องไป HIFU วันนี้ก็เลยอยากจะให้ทุกคนแบบเข้าใจก่อนว่าการที่มีผิวที่ดีอ่ะ ให้พูดตรงๆ คือมันต้องรักษาทุกชั้นเว้ย ทุกชั้นของผิวอ่ะ คุณมีผิวที่ดีแน่นอน อันนี้คือแบบการันตี by หมอ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องเลเซอร์กันเลยค่ะ เลเซอร์แรกนะคะ ที่ปื้มจะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ pico ค่ะ pico นะคะเป็น new technology มาก ๆ ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องรอยดำ ขอย้ำรอยดำจากสิวนะคะ แล้วก็มีฝ้ากระจุดด่างดำใด ๆ pigmentation นึกออกปะอันนี้เป็นเลเซอร์ที่ช่วยคุณได้ คือเลเซอร์ตัวนี้เนี่ยมี 2 หัวใช่ปะหัวแรกเนี่ยเขาก็จะกำจัดเม็ดสีเมลานิน เม็ดสีเมลานินอ่ะมันจะจับตัวกันเป็นกลุ่มก้อนอย่างเงี้ยทุกคนนึกถึงเป็นก้อนกลมๆอย่างงี้ใช่ปะสมมติเลเซอร์บึ้งยิงไป มันจะทำให้ เม็ดสีเนี่ยแตกตัวถามว่าแรงความเจ็บนะคะเต็ม 5 ปื้มให้ 1 คือปื้มจะบอกก่อนว่าปื้มเป็นคนที่ความอดทนค่อนข้างสูงมากๆนะคะดังนั้นปื้มให้แค่ 1 แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยทำเลยก็อาจจะให้แรงประมาณ 1.5 ถึง 2 นะคะจะไม่เจ็บมากกว่านี้
Pico วันนี้หน้าใสไร้สิวนี่มีสิว เราต้องมาจัดการ
ตัวที่2เลเซอร์ตัวที่2นะคะ dual yellow ค่ะ dual แปลว่า2ใช่ไหมคะ2เนี้ยแปลว่ามีทั้งหมด2สี สีเหลืองแล้วก็สีเขียว สีเหลืองช่วยลดรอยแดง สีเขียวช่วยลดรอยดำค่ะ ตัวนี้เป็นเลเซอร์ที่เหมาะสำหรับใครที่เป็นเรื่องของรอยสิวแล้วอยากหน้ากระจ่างใสนะคะ หน้ากระจ่างใสนะไม่ใช่ลดจุดด่างดำแตกต่างกันนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะช่วยเรื่องรอยแดงเป็นหลักค่ะ รอยแดงปื้มจะเล่าให้ฟังก่อนมันคือเส้นเลือดทุกคน มันเป็นอะไรที่จัดการค่อนข้างยากใช่ปะสมมติง่ายๆ สมมติปื้มเป็นสิวใช่ปะร่างกายเราจะรู้สึกว่าใหญ่เนี่ยคือข้าศึก แล้วร่างกายทำไง สร้างถนนหนทางเว้ยปื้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 ไปฆ่าข้าศึก พอแบบข้าศึกตายข้าศึกตายแล้วไงต่อถนนมันก็ยังอยู่อีถนนเนี่ยปื้มเปรียบเทียบคือเป็นเส้นเลือดแดงเว้ยทำไมถึงว่าเวลาเราเป็นสิวทำไมเราต้องแดง คืออีเส้นเลือดเนี่ยไง ร่างกายบางคนสามารถกำจัดนี้ได้ร่างกายแบบเฮ้ยกำจัดถนนอ่ะไม่ต้องกลัวว่ามีข้าศึกมาอีก เห็นปะรอยแดงมันก็จะจางเร็วกว่าเพื่อน แต่ถ้าจำพวกอย่างปื้มอย่างเงี้ย คือแบบร่างกายเหมือนให้ทิ้งว่ามึงทิ้งถนนไว้เลยเดี๋ยวมีข้าศึกมาอีกกูต้องโจมตีไปอีก เห็นปะมันก็คือมีรอยแดงรอยแบบอารยธรรมบนใบหน้า นั่นคือสาเหตุที่ทำไมเวลาเราทาลดรอยยารอยสิวต่างๆอะรอยแดงฉันไม่จางลงเลย ก็คือมันช่วยเรื่องของรอยไง มันไม่ได้ช่วยเรื่องของเส้นเลือดเข้าใจปะถามว่าความเจ็บปื้มให้0เต็ม5เลยค่ะ เพราะว่ามันสบายมากๆทุกคน มันคือแบบเป็นแค่เจลแล้วก็วาดไปวนไปแบบจิ๊ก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 คือมันไม่มีความรู้สึกใดๆเลยเว้ย
อันนี้ก็คือเป็นโฉมหน้าหลังเลเซอร์ Pico แล้วก็ dual yellow เสร็จนะคะ ก็จากที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือรอยแดงดูจางลงหลังเลเซอร์เห็นป่ะ dual yellow ก็จะช่วยเรื่องรอยแดง แล้วก็รอยดำต่างๆนะคะ บนใบหน้าไม่ว่าจะเป็นกระต่างๆของปื้มที่มีเล็กๆตรงนี้กล้องถ่ายอาจจะไม่เห็นชัด ก็มันจะจางๆลงนะคะ ก็ทำหลายๆรอบมันถึงจางลงนะทุกคนไม่ใช่เป็นแบบรอบแรกแล้วจางลง แต่ว่าที่สำคัญคือตอนนี้รอยแดงแบบดีขึ้นเยอะมาก
ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดใครต่อไปนี้มีปัญหาเรื่องของหลุมสิว หน้าไม่เรียบรอยดำรอยแดงมีทุกอย่างบนใบหน้า ฉันอยากมีผิวที่เกิดใหม่เกิดขึ้น ตัวที่ 3 ที่ปื้มจะพูดนะคะ ก็คือ viva ค่ะ คือ viva ที่ปื้มเล่าให้ฟังก็คือมันเป็นอะไรที่ล้ำที่สุดเทคโนโลยีในล้ำที่สุดในการที่ทำให้เป็นสะเก็ดอะน้อยที่สุดทุกคน หัวเขาเป็น fractional nano ทุกคนเวลาเลเซอร์ใช่ปะมันจะเป็นตกสะเก็ดแบบเป็นตารางแบบเล็กๆๆๆๆๆแล้วก็การที่พักฟื้นการรักษาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ แล้วก็เจ็บตัวไม่ได้มากขนาดนั้น ถ้างั้นมันก็คือเป็นทางเลือกใหม่สำหรับใครที่เป็นหลุมสิวแล้วก็อยากที่จะแบบพักหน้าแล้วก็มีผิวที่เกิดใหม่ปื้มมีแบบ full review ไว้ใน YouTube ของปื้มด้วยสามารถไปดูคลิปเต็มๆของปื้มได้นะคะว่าเฮ้ยตอนทำปื้มเจ็บไหมแล้วปื้มดูแลตัวเองยังไงแล้ว 7 วันนี่มันเห็นผลไหมแล้วมันตอนเป็นสะเก็ดนี่ฉันแต่งหน้าติดได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถามว่าความเจ็บเต็ม 5 ปื้มให้ 4 ค่ะ มันก็คือจะมีความเจ็บแบบ ร้อนๆเหมือนแบบโดนตบหน้าประมาณพันทีความรู้สึกอย่างนั้นแบบ คือเลเซอร์ทุกอย่างที่ปื้มมาพูดในคลิปนี้คือเป็นตัวที่ปื้มต้องเคยทำเองนะทุกคนแล้วก็ต้องศึกษามาระยะเวลานานมากๆที่ปื้มจะมาพูดเพราะปื้มตอนแรกปื้มก็คิดว่าเฮ้ยคนจะสนใจ topic นี้หรือเปล่ามันดูแบบ informative มากๆแต่ปื้มรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ปื้มอยากแชร์จริงๆตัวที่4นะคะตัวสุดท้ายนะคะก็คือ hifu ทุกคน hifu เนี่ยถ้าเกิดใครอยากหน้าเล็กหน้าเรียวหน้าวีเนี่ยจะไม่รู้จักคือไม่ได้ hifu Thermage Ulthera แตกต่างกันยังไงทุกคนอาจจะงงถูกปะวันนี้เมื่อคืนไปถามหมอมาเลยว่าเฮ้ยมันแตกต่างยังไงฉันงงไปหมดแล้วคือตอนแรกอะเคยเข้าใจว่า hifu อ่อนๆเด็กๆ Thermage นี่คือแบบกลางๆแล้ว Ulthera คือปังที่สุดแต่คือแบบเข้าใจผิดเว้ย hifu กับ Ulthera คือตระกูลเดียวกันแต่ Thermage อะคนละอันกันแต่ละอันอะคือมันมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไปในการที่จะผลลัพธ์ปังใช่ปะมีอยู่3ข้อด้วยกันข้อแรกก็คือคุณภาพของเครื่องข้อที่2คือปริมาณที่ยิงข้อที่3ก็คือเทคนิคของคุณหมอคือถามว่าปังไม่ปังยังไงเปรียบเทียบการทำอาหารอะเวลาสมมติเป็นเชฟอะให้ทำอาหารอร่อยคือวัตถุดิบต้องดีเครื่องต้องดีเชฟต้องเก่งอะถูกปะถึงแบบเฮ้ยอาหารเลิศแต่วันนี้ที่ปื้มจะพูดถึงคือ hifu เนี่ยเขาก็ปังปังซิลเปรเหมือนกันเพราะว่าล่าสุดปื้มทำเนี่ยปื้มทำมาได้1เดือนแล้วถามว่าผลตอบรับปื้มเป็นยังไงปื้มรู้สึกว่าผิวช่วงแก้มปื้มอะดีขึ้นเพราะว่ามันก็ต้องช่วยกระตุ้นคอลลาเจนอยู่แล้วนะคะแล้วก็หน้าปื้มอะเหมือนแบบว่าเข้ารูปขึ้นกรอบหน้าชัดขึ้นนะคะอันนี้คือที่รู้สึกเลยคือตอนที่มันเลเซอร์ปุ๊บใช่ปะมันลงไปถึงชั้น SMAS ก็คือชั้นที่อยู่ระหว่างไขมันกับกล้ามเนื้อนะคะคือชั้นเนี้ยคือแบบลึกมากๆจริงๆทุกคนเปรียบเทียบง่ายๆหน้าเราต้องเหมือนของกินถูกปะหน้าเราเหมือนเนื้อย่างทุกคนอ่ะหน้าเราเป็นเนื้อย่างชิ้นหนึ่งเลย A5 แล้วสมมติว่าไอ้เครื่องนี้มันคือเครื่องทำความร้อนจริงๆแหละสมมุติว่าเราทำเครื่องที่มันเป็นหัวปากกาจี้ไปดิจี้ไป100 ครั้งคือถามว่าความสุกมันเท่ากันบนเนื้อเราก็ไม่รู้ไงแต่สมมุติว่าเราไปเลเซอร์ที่มันเป็นแบบเป็นแถบบาๆอย่างเงี้ยใครไปเลเซอร์ hifu อย่างเงี้ยช็อตเขาใหญ่แบบยิงปื๊ดได้20ช็อตเลยทีละช็อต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 เห็นปะเนื้อมันก็จะสุกเท่ากันแล้วมันก็ได้ความที่แบบ stable เท่ากันหลักการเดียวกันก็คือ hifu มันลงไปเพื่อที่ทำให้เนื้อมันหดตัวแค่นั้นแหละทำไม that's why เราถึงหน้าเรียวหน้ากระชับหน้าแบบตึงไม่หย่อนคล้อยมันก็อยู่ได้ประมาณ1ปีนะคะทุกคน hifu นะคะปื้มให้คะแนนที่4เต็ม5นะคะเพราะว่ามันจะรู้สึกปวดปวดหน่วงหน่วงแบบ พูดไม่ถูกอะแต่มันไม่ได้เจ็บแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็จะรู้สึกเจ็บหน้านิดนึงนะคะมันก็ดีเพราะว่ามันไม่มีสารอะไรเข้าไปตรงหน้านะแล้วก็มันก็ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนด้วยนะทุกคนปื้มว่ามัน work มากๆเลยก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะเป็นรีวิวที่ปื้มคิดว่าปื้ม honest สุดแล้วสำหรับคนดูนะคะแล้วก็คือ clinic ที่ปื้มหาประจำนะคะปื้มจ่ายเองปื้มเจ็บเองปื้มรู้เองนะคะก็คือ clinic ชื่อว่า frescode Clinic ค่ะคือ clinic ที่เนี่ยปื้มชอบจริงๆนะคะเวลาการที่ปื้มไป clinic ไหนหรือว่าเวลาปื้มจะใช้ผลิตภัณฑ์ใดๆต่างๆอ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าปื้มต้องศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ต้องดูอะไรหลายๆอย่างมากๆในการที่ปื้มจะแบบเชื่อใจอะไรอย่างหนึ่งนะคะหลายคนประสบปัญหาเรื่องแบบรอยสิวรอยแดงหลุมสิวหน้าไม่เรียบคือมันเป็นอะไรที่กวนใจมากๆปื้มเข้าใจนะคะถ้าเกิดใครที่อยากจะเสียตังค์ครั้งหนึ่งแล้วรู้ว่าเฮ้ยเลเซอร์นี้มันเหมาะกับฉันปื้มคิดว่าคลิปนี้นะคะสามารถช่วยทุกคนตรงนั้นได้ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายหวังว่าจะชอบกันนะคะ